สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช n นลรอสอีซี่กันอย่างเช่นเคยนะครับผมวันนี้ครับมาอยู่ในเกมฟรีฟ้ากันอย่างเช่นเคยนะครับก็วันนี้นะครับทุกคนครับเกมฟรีฟ้านะครับมีโค้ดอัปเดตมาใหม่นั่นเองนะครับก็โค้ดนะครับเพิ่งอัปเดตมาล่าสุดเลยก็จะมีส่วนของโค้ดสกินปืนแบบถาวรครับผมแล้วก็โค้ดท่าทางครับและก็จะมีส่วนของโค้ดตัวละครใหม่คาเปล่าครับผมทั้งหมด3โค้ดนะครับถ้าใครอยากได้โค้ดนี้นะครับก่อนอื่นเลยกดไลค์คลิปนี้ให้พี่ก่อนเลยนนะะคคคครรัับบถ้้้าไไไมมม่่่่กกกดดล์ใหพพีี็แจโผ อานะครับกดไลค์กันเลยถ้าน้องๆกดไลค์กันเด้เดี๋ยวรอไปแจกโค้ดกันนะครับแต่นะครับก่อ็รอจะไปแจกโค้ดกันนะครับพี่ขอแจ้งกิจกรรมนิดหนึ่งในคลิปนี้นะครับพี่จะมีการแจกเพชร1นึ่เพชรครับจำนวน10รางวัลนั่นเองนะครับแล้วก็จะมีการแจกในส่วนของเป็นแพ็กเกจครับก็จะเป็นส่วนของแพ็กเกจตัวละคร A อล็อกเลยนะครับผมนี่เลยนะครับตัวนี้นะครับก็ราคา1,999เพชรนะครับต่อ1แพ็กเกจนั่นเองนะครับก็จะแจกจำนวน10แพ็กเกจนะครับผมแล้วก็ได้ทุกอย่างงงขอตัััวลละะคครรนนี้้้เยบไดดทชุ และก็ตัวละครนั่นเองนะครับได้ครบเลยเนาะนะครับโอเคนะครับแล้วก็พี่จะมีการแจกในสงของเป็นสกินปืนครับเป็นแบบถาวรครับผมหนึ่งกระบอกครับสามารถเลือกรับได้เลยนะครับอยากได้กระบอกไหนบอกพี่มานะครับพี่จะทำการจะส่งไปให้นะครับผมได้ทุกกระบอกเลยนะครับทีมีอยู่ในนี้นะครับ พี่จะสูมให้เลยนะครับผมไม่ว่าเป็นกระบอกใหม่ครับหรือว่ากระบอกเก่าก็แล้วแต่นะครับได้หมดเนาะนะครับผมทุกกระบอกเลยนะครับบอกพี่มาเนาะโอเคนะครับแล้วก็พี่มีการจะส่งของขวัญครับให้น้องๆที่คอมเมนต์อยู่ในคลิปนี้นั่นเองนะครับใครคอมเมนต์อยู่ในคลิปนี้ก็รอรับของขวัญได้เลยพี่จะททาการจะส่งไปให้นะครับผมได้ทุกอย่างเลยนะครับที่มีอยู่ในนี้เนาะนะครับไม่ว่าเป็นแบบเปลี่ยนชื่อครับหรือว่าท่าทางนะครับหรือว่าเป็นพวกชุดก็แล้วแต่นะครับ ได้หมดนะครับผมอะโอเคนะครับแล้วก็พี่จะมีกติกานะครับในการรับของรางวัลพวกนี้ทั้งหมด4ข้อครับกติกาข้อแรกครับกดไลค์กดแชร์คลิปนี้นั่นเองนะครับแล้วก็กติกาข้อที่2กดติดตามกดกระดิ่งช่องของผมนั่นเองนะครับแล้วก็ข้อที่3ครับคอมเมนต์เหตุผลว่าทำไมงอยาได้นะครับแล้วก็ข้อสุดท้ายคอมเมนต์ชื่อเฟซบุ๊กแล้วก็ยูดีของตียาไว้นะครับง่ายๆแค่นี้เลยนะครับสำหรับกติกา4ข้อไม่ยากเลยนะครับผม โอเคนะครับอ๋อถ้าอยากได้ของรางวัลกันก็อย่าลืมทําตามกฏิกิริยานะครับอ่ะโอเคเดี๋ยวพี่จะพาไปดูโค้ดกันนะครับว่าในสองห่อเทมโค้ดวันนี้มีอะไรกันบ้างนะครับอย่างแรกเลยนะครับผมก็จะเป็นสองของสกินปืนครับผมก็จะเป็นสองของ AK นั่นเองนะครับเป็น AK b u b b l e B กระบอกนี้เลยนะครับผมนี่นะฮะนี่เลยนะครับเป็นเอเค b ับเบิ้ลบีโบลเมีสองนะครับลบระยะ1นั่นเองนะครับอันนี้ก็ยังมี คนใช้อยู่นะครับอ่านะครับเพราะมันยิงแรงนั่นเองนะครับแล้วก็ชาเมสขสองเป็นสกาชมพูครับผมเป็นสกาคิวป,ปิดเลิฟเนาะโบดเมทหนึ่งอัตราการยิง2ลบระยะ1นั่นเองนะครับสหรับกระบอกนี้อ่าโอเคนะครับแล้วก็อ่าสำหรับสการกระบอกนี้นะครับอันนี้พี่ยังเห็นนักแข่งนะหรือว่าพวกทั่วๆไปยังใช้กันอยู่เยอะมากนะครับเนาะ โอเคนะครับแล้วก็เจ้ามินสนของท่าทางครับผมก็จะเป็นส่วนของท่าทางเบบี้ชาร์กนี้เลยครับนี่เลยครับเป็นท่าทางเบบี้ชาร์กนะครับเป็นท,ทา Shark, น่าท,ทางที่โคตรจะแรงเลยนะครับในเกมเนาะต้องเติมโคตรท่านั้นนะครับพี่มีโคตรมาแจกเนาะสำหรับวันนี้นะครับอ่ะโอเคนะครับแล้วก็ อย่างหนึ่งนะครับอีกอย่างหนึ่งนะครับเป็นทีเด็ดของเราเลยนะครับเป็นโค้ดตัวละครใหม่คาเปล่าเนาะเดี๋ยวพี่จะบอกนะครับว่าในส่วนของเทมโค้ดอยู่ตรงไหนแต่น้องๆต้องดูคลิปเรื่อยๆนะครับสำหรับโค้ดตัวละครคาเปล่าเดี๋ยวพี่จะไปเติมให้ดูกันนะครับผมเออนะครับแต่นะครับจะไม่ใช่แบบว่าเติมแล้วได้เลยเนาะต้องลุ้นกันนิดนึงนะครับอะเดี๋ยวตอนนี้พี่ขอพาไปอัปเดตเกมก่อนดีกว่านะครับว่ามีอะไรบ้างนะครับนะอัปเดตอัปเดตกันก่อนอัปเดตกันก่อนนะครับผมประมาณนี้นะฮะโอเคนะครับผมอาันนนี้สอออองงพเเดรร์์ะ อันนี้พี่ก็เพลออเดอร์ไปแล้วนะครับสำหรับอ่าเป็นสนามบอลังมาก่อนนั่นเองนะครับนี่โอ้โหเป็นชุดที่พี่คิดว่าน่าจะเท่มากเลยนะครับนี่แล้วก็ผู้หญิงเนี่ยน่าจะเป็นตัวละครใหม่เปล่านะครับหรือว่าเป็นแค่โมเดลเฉยๆนะครับพี่ไม่แน่ใจนะครับผมโอเคนะครับก็อย่าลืมไปเพลออเดอร์กันด้วยนะครับผมอ่าแล้วก็จะมีสิ่ของเป็นเซ็ตใส่กินปืนกิฟเฟนอันนี้นะครับเฮ้ยอันนี้เดี๋ยวเรามาหมุนกันสัก ครั้งดิโอ้โหเกลืออีกแล้วเหรอเริ่มแค่เริ่มมาก็เกลือเลยเหรอสีฟ้าอีกแล้วทุกคนสีฟ้าถาวรชอบมาบ่อยเอ้ยสีม่วงอึออีกครั้งนึงสีม่วงมันไม่ออกเลยทุกคนครับโอ้โหอ่ะอีกครั้งหนึ่งนะครับผมนี่นี่ครับเรียบร้อยครับเกลือกันเลยทีเดียวนะครับปึบโอ้โห,โหได้ได้สีม่วงถามวันครับทุกคนครับ อ่ะโอเคนะครับเดี๋ยวพี่พาไปเติมโค้ดตัวละครใหม่คาเิล่ากันนะครับอย่างแรกเลยนะครับเราต้องมาที่หน้าประกาศตรงนี้นะครับผมนี่เลยนะครับตรงนี้นะครับเป็นอิชตันเอ็กซ์ฟิวไฟนั่นเองนะครับเข้าไปเลยนะครับอ้าวอ้าวกดเข้าไม่ได้โอเคนะครับหลังจากเราเข้ามาหน้านี้แล้วก็อ่าล็อกอินแล้วก็ลงทะเบียนอะไรเรียบร้อยก่อนเนาะแล้วก็อ่าเราต้องมีอิชตันครับผมอย่างน้อยสองขวดครับอ่าก็จะได้มาหนึ่งกล่องเนาะมันจะมีรหัสใต้ฝานะครับต้องเลือกให้ดีนะนะครับอิชตัน จะมีรูปตัวละครคาเพล่าอยู่นั่นเองนะครับก็อาร์มิสต์นะครับรุ่นลับยำห้าเอ็นแม็กนะฮะด้วยนะครับผมก็เป็นยำห้าเอ็นแม็กร้อยห้าสิบห้าซีซีมั้งนะครับถ้าจำไม่ผิดเนาะอันนี้เนาะโอเคนะครับก็แจกสตาร์ละสามคันนั่นเองนะครับก็คันหนึ่งก็ตกเกือบแสนแล้วทนเนาะประมาณแปดหมื่นกว่าบาทเนี่ยโอ้โหโอเคนะครับเดี๋ยวสำหรับโค้ดตรงนี้นะครับเดี๋ยวพี่มีแตกแตกคลิปด้วยนะครับแล้วก็ตอนนี้นะครับพี่ขอมาเติมก่อนก็แล้วกันนะครับ2กล่องครับผม ก็เราซื้อนะครับอิชิตันจากร้านสะดวกซื้อมาแล้วเลยว่าจากเซเว่นอีเลเว่นนั่นเองนะครับก็วางโค้ดไปตรงนี้เลยนะครับใส่โค้ดนะครับสิบหลักให้เรียบร้อยนะครับนี่โค้ดแลกรางวัลไปเลยอ้าวนะครับอะไรก็นี่นะครับผมเอาทำไมมันถูกใช้งานไปแล้วทุกคนเฮ้ยเดี๋ยวนะครับโอ้โหไอหรือว่าพี่ใช้ไปแล้ววะนี่ครับอ๋อเออนะครับผมพี่ไม่ได้จะใช้ไปหรอกนะครับพี่แค่หลงนะครับผมอันนี้นะฮะโอเคกดแลกยืนยันไปเลยนี่นี่ครับผมดีดีด้วยนะครับคุณได้รับ เป็นในส่วนของอกล่องอิชต,ตันนั่นเองนี่ครับเออนี่ครับก็อันนี้นี่ครับเดี๋ยวพี่ขอดูประวัติการแรกนิดนึงนะครับพี่ไม่แน่ใจนะครับผมออสี่เก้าอะไรเนี่ยอ๋อน่าจะเป็นอันนี้ไอเทมโคด้ดน่าจะไม่ถูกต้องเนาะอันนี้ที่พี่ใส่ไปนะครับเดี๋ยวเราค่อยมาใส่กันหนอเนาะนะนครับแต่นะครับพี่ใส่ไปแล้วรอบหนึ่งเนาะอันมันก็เลยได้มาแล้วนะครับ2กล่องตรงนี้นะครับเดี๋ยวเราไปเปิดกันเนาะสกล่อง,งนะครับอ่านี่นะครับผมโอโ้โห กล่องอย่างสวยนะครับแต่ไม่รู้เราจะได้ตัวละครใหม่คาเปล่าหรือเปล่านะครับผมพี่ลุ้นไว้อยู่นะฮะว่าไม่รู้ว่าดวงมันก็แล้วแต่ดวงของแต่ละคนนะทุกคนครับนี่เลยนะครับเป็นตัวละครคาเปล่าดโคตรน่ารักทุกคนครับอหน้าตาโอ้โหดังน่ารักจัดนะครับผมโอเคนะครับเดี๋ยวเรามาเปิดกลุดีกว่านะครับสําหรับ2กล่องเนาะโอเคนะครับกดเปิดไปหนึ่งกล่องแรกเฮ้ยเดี๋ยวเฮ้ย เฮ้ยไม่เอาอย่างนี้นะไม่เอาอย่างนี้นะไม่เอาอย่างนี้นะครับ <c oughs> เดี๋ยวเดี๋ยวนีครับเป็นอิสตันออคแกนิกน,นะครับกล่องสุดท้ายครับผมเปิดไป <c oughs> อะไรกันนี่นะครับผมโอเคนะครับแต่พี่ขอ,อรับอีกกล่องหนึ่งก่อนก็นแล้วกันนะครับ นี่นะครับทุกคนหลังจากเราเติมโค้ดไปแล้วนะครับมันก็จะเร้งมันอยู่ในกล่องจดหมายตรงนี้เนาะนี่ครับนี่เลยนะครับเป็นในส่วนของอิชิตันเอฟฟายนั่นเองนะครับเดี๋ยวเราคนรับเป็นไปเปิดกันเหมือนเดิมดีกว่านะครับไปรู้จะได้หรือเปล่าแต่พี่คิดว่ากล่องเดียวมันไม่รู้อ่ะคนพี่เสียวมากเลยเนะี่ยนะครับอ้อโหคือแบบไปไม่ได้ก็ไม่เป็นไรครับกด,ดไปไปฮึบเรียบร้อยครับผม โอเคนะครับก็ประมาณนี้นะครับผมสำหรับกล่องคาบิล่าเนาะนะครับเดี๋ยวเราไปดูกิจกรรมอันนี้กันเหมือนเดิมดีกว่านะครับเป็นในส่วนของกริฟเฟนครับผมนี่อ้าวสกินปืนหายนะครับต้องมาหน้านี้เท่านั้นนะครับผมนี่เลยนะครับโอ้โหใช้ยามานีเหมือนเดิมนะครับมีเดียมครับผมสีม่วงมันจะไม่คิดจะออกให้พี่เลยเนาะทุกคนครับแบบแบบถาวงถาวรอะไรเงี้ยนะครับโอ้โหแล้วสุดไฟแล้วฮึบ สีม่วงไม่มาครับทุกคนครับได้ได้สีฟ้าทุกคนคือมันได้แค่สีฟ้าไว้ตอน,นี้ยนะครับสีม่วงไม่ได้เอ้ยได้สีแดงอีกแล้วอ่ะสามหมาทุกคนไันได้สามเว้ยโอ้โหตอนนี้พี่หมดกับไอ้นี่เป็นประมาณหมื่นกว่าเพชรแล้วเนาะแต่ก็ยังไม่ได้นะครับไม่เข้าใจเหมือนกันนะมันเกลืออะไรขนาดนี้นี่ครับผมโอเคนะครับโอ้โห มาอีก400เพรสุดท้ายครับเราก็จะไม่สุบแล้วเนาะสําหรับอันนี้นะครับถ้าไม่ได้อ๋อโหเรียบร้อยครับไม่ได้แล้วครับทุกคนนี่ครับอ๋อครับเรียบร้อยครับผมเกลือครับผมเกลือครับโอเคนะครับผมก็ประมาณนี้แหละนะครับผมสําหรับการสุบสิ่งพที่ขึ้นชื่อได้ว่า เกือบพดๆนะครับผม28วันแล้วครับผมสีม่วงกูไม่ได้นะครับช่างไม่เหินนะครับหลังจากนี้พี่ก็จะไม่สมแล้วเนาะเพราะมันไม่ได้แล้วนะทุกคนครับพี่คิดว่าอย่างนั้นโอกาสที่จะได้สีม่วงอันนี้พี่คิดว่าแบบเป็นกลีบเมฆเลยนะครับผมโอเคนะครับก็ประมาณนี้แหละนะครับผมสำหรับโค้ดนะครับแล้วก็สำหรับเทมโค้ดนะครับผมเดี๋ยวพี่จะตั้งไว้ให้้า่ล่างคอมเมนต์ปักหมุดไปแล้วกันเฮ้ยได้2-3วันเฮ้ยได้อยู่นะครับได้อยู่ได้อยู่นะครับเออนะครับ โอเคนะครับผมสำหรับที่โพสนะครับพี่ใส่ให้ได้ด่าคอมเมนต์กันแล้วกันนะครับสำหรับโพสอิชิตันเนาะนะครับก็จะลืมเอาไปเติอเหมือนด้วยนะครับผมอ่าโอเคนะครับเดี๋ยวเราขอเปิดอะไรสักนิดหน่อยก่อนดีกว่านะครับทุกคนครับมันเกลือเลิศเกินนะครับผมนะสำหรับกินปืนเกตเฟรนด์อันนี้นะครับอันนี้ก็ไม่มีอะไรมใหม่เลยทุกคนนะครับอ่โอเคนะครับผมก็คลิปนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์จ้ความเคลิบของพี่ด้วยนะครับผม ก็อย่าลืมไปพลออเดอร์สีิ้งค์ส่งกันด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมเล่นที่เด็ดของเราอิชิตันครับก็อย่าลืมไปซื้อกันด้วยเนาะถ้าใครอยากได้ไวๆนะครับเอามาเล่นโชว์คนอื่นอะไรเงี้ยนะครับผมเออนะครับโอเคนะครับผมก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับผมสำหรับนี้ครับคงไม่มีอะไรมากแล้วแหละนะครับเพราะคลิปนี้เราเกิดกันมากเลยนะครับผมก็บ๊ายบายครับทุกคนรักทุกคนนะครับผมจุ๊บๆครับบ๊ายบายปิ้วรักทุกคนนะครับผมแล้วก็สำหรับไอเทมโค้รครับอยู่ด้านล่างคอมเมนต์เลยนะครับใต้คอมเมนต์ปุ๊บ ครับพี่ก็ปักหมดให้เรียบร้อยแล้วก็อย่าลืมเอาไปเติมกันด้วยนะครับผมก็สำหรับคลิปนี้ครับบ๊ายบายทุกคนรับทอนนะครับผมจุ๊บชุบก็อย่าลืมกดไลค์ลกับความเกลือของพี่ด้วยนะครับผมบ๊ายบายปิ้วรับทอนนะครับผมจุบชุบเผื่อจัดทุกคนครับจุ๊บชุบ